เก็บแบบโซตายเลย <laughs> เก็บแบบโซตายเลย สิได้เงินจักพันเนาะพี่น้องมื้อนี้ สามชั่วโมงครึ่ง
ไปหอดใจอยู่พี่น้อง หมักหมดเตไว้เกินซะแล้วพ่อเฮ็ดมันปู เก็บก่อนเก็บเห็ดก่อนเก็บเห็ดก่อน พ่อยังเอาเบิดพี่น้อง ตัดขาบ้าน ดอกน้อยไว้ก่อน
เก็บไปหน้าเก็บแม่ เร็วๆ
เก็บใส่ปากบ่เธอ
สวัสดีจ้าทุกคนพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องกับสาวแหล่คนเก่าคนเดิม มื้อนี้พี่น้องตอนแรกสาวแหล่ว่าสิมาเก็บหมากบลูเบอร์รี่เนาะแต่ว่าฝนตกเนาะพี่น้องฝนตกก็เลยบ่สามารถที่จะเก็บไปขายได้เพราะว่าเวลาเราทำความสะอาดนะ พวกใบหรือว่าเศษฝุ่นนี่อิหยังเสียเวลาเราร่อนแล้วมันบ่มันบ่โลนนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราสิเก็บไปกินนะได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่าเก็บขายนะมันเก็บขายไม่ได้เนาะและอีกอย่างนึงอ่ามันก็สิเน่าไว้สาวแหลกก็เลยจะมาหาเห็ดแทนจ้ะพี่น้องหาเห็ดแล้วก็ ย่างเบิ่งหมากอ่าเคาส์เบอร์รี่หรือว่าหมากโมเต้เบอร์รี่เนาะพี่น้อง ฝนตก เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นการเริ่มเก็บผลไม้ป่าแล้วหมากบลูเบอร์รี่เพราะว่าลูกค้า ตั้งแต่ปีที่แล้วเขาเจ้าก็ทักมาถามเนาะว่าเก็บหรือยังจังเสีย มันสุกไป สาวแหลกก็เลยว่าเดี๋ยวมื้อนี้สิมาเก็บฝนดันตกอีก ถามมาลุ้นกันนะพี่น้องว่าเห็ดเขาจะขึ้นหรือยังโอ้ยวิได้ยายเซซอบ พอแล้วพี่น้องพอแล้วดอกนึง ยายโกสุฟุต เสร็จละ เจอแล้วดอกแรกแหกมัน กินได้อยู่เด้อพี่น้อง ขาเขายังแข็งอยู่ พออีกแล้วพี่น้องดอกที่สอง ดอกที่สองดอกที่สอง เจ้าแหละสิตัดขาไปน้ำหนด ไปฮอดบ้านเฮาสิได้ ล้างเลย ล้างทำความสะอาดอีกรอบ
โอ้พี่น้อง ป้าดดอกดีดอกบักไงเท่าไปนี่ โอ้เท่าแล้ว สาวแหล่ย่าไปเบิ่งหมากโมเตลหรือว่าเขาสเบอร์รี่หมองนั้นกันพี่น้องว่าเขาสุกไปเนาะ
มีหน่วยสุกอยู่ตัวนี้พี่น้อง อุ้ย พอหน่วยสุกอยู่ เขาสุกบ่พร้อมกันเขาก็ต้องได้ย่างหาสิเนาะพี่น้อง เขาเริ่มสุก เอ้ย ตั้งแต่เขาสุกบ่พร้อมกันเนาะพี่น้อง กันสุกพร้อมกันนี่คือสิจังสิดี เขาสิได้ นั่งเก็บอยู่หม่องเดียว อุ้ยฮาฟาดิ
I have many down here. I see last time I looked down here, but many of them not finished. But are not finished, you see.
หน่วยสุกหลายอยู่พี่น้อง
Them all them have this bad weather. I think all this red one here we have a week, one more week. But I scared this old man who drive this small motorbike, him can uh, come here and take them when they finish.
Ja.
So when they finish, we must go here one people and take them because I think he can uh, come out here and
ห
and pick them up.
น่วยสุกเขามีอยู่พี่น้อง
These old people, they go back to the same place every year, you know, and pick up.
Får du finne igjen? Pass deg ikke tråkke på den, da. Ja, kanskje vi kan spise den?
Ja. Pappa kan spise den.
เก็บไปนะเก็บแม่
Jeg vet
เร็วๆ เก็บใส่ปากบ่เธอ
jo. Nei, nei. Pappa, se der. En til.
โอ้ย
Her en til. Den.
Elin, Eline, gå og hente den.
Gå der. Du kan gå der.
อ่ะเก็บใส่เร็ว
Nei.
เร็วๆยุ่งอ้าวเก็บใส่ปาก โอ้ฝนก็ตกจ้ะพี่น้อง ป้านี่มากแม่ก็สุกหลายสาวแหล่ให้ วิดา พาลูกไปถ่ายอยู่รถแล้ว เพราะว่าพี่เนยก็นั่งถ่ายในรถเนาะกับน้องอันเนี้ย สาวแหล่ว่าได้เก็บ ถ่ายให้เบิ่งหลายเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าโทรศัพท์เปียกไหมฝนตก เขาสุกหลายจ้ะ สาวแหล่ฟ้าวเก็บกัน ถ้าไปอัปเดตอยู่บ้านเนาะพี่น้องว่ามื้อนี้สาวแหล่ เก็บได้จัก ขีด <laughs> จะว่าเป็นโลเถอะเพราะว่าหมากไม้ปีนี้บ่หลาย ฝนไอ้ฝน โอ้ยฝนคือบ่เศร้าเนี่ยเถิดเศร้าแล้วล่ะ ทั้งหวันพี่น้องฝนตกนี่หวันนะเพราะว่าเฮาย่างตลอดคือ ตามที่สาวแลว่าเนาะพี่น้องแล้วก็ ยุง ลืมเสื้อเด้อสเปรย์ฉีดกันยุงมา ออกควันหูเบิดพี่น้อง ยุงกัด เพื่อนพี่น้อง จัก น้ำเหงื่อจักน้ำฝน มื้อนี้ได้หลายพี่น้องมื้อนี้ได้หลาย แต่สาวแหล่ไปพักเบรกก่อนยุ่งหลาย ออกควันหูเบิด พักเบรกกินน้ำแล้วก็สิเอาลูกกินนมพี่น้องค่อยสิมาเก็บไหม ยุงเยอะยุงเยอะ ได้เยอะวันนี้ได้เยอะ ได้ โลสองโลนี่ก็คุ้มแล้วจ้ะพี่น้องเพราะว่าบ่อยู่ไกลบ้านเนาะ ป่าไม่ได้อยู่ไกลบ้าน โลละสามร้อย คน บ้านเฮากะ พันสอง ร้อยบาทเนาะพี่น้อง หนึ่งพันสองร้อยบาทก็ได้สองโลนี่ก็คุ้มแล้วเก็บเมื่อกี้ ชั่วโมงเนาะ ไปหอดใจอยู่พี่น้อง หมักหมดเตไว้เกินซาเดียวพ่อเฮ็ดมันปู เก็บก่อน อ่ะพี่ดาทาเด่น เก็บเห็ดกันเก็บเห็ดกัน พ่อยังเอาเบิดพี่น้อง ตัดขาบ้าน ดอกน้อยไว้กัน สาวแหล่บ่มีเวลาตัดขาเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าเฝ้าไปเก็บหมากโมเตอีก ออกมาจากป่าหมากโมเตกับพ่อเฮ็ด
ดอกน้อยบ่เก็บเลยพี่น้อง ขอใหญ่อีกจังไรกัน แม่ลูกอ่อนจังซี่จะบ่มีเวลา ฟ้าว เสียงน้ำตกจ้ะ เอาลูกกินนมเสร็จแล้ว รอบสองพี่น้องมาที่รอบสอง สี่โมงแรงแล้ว ลูกกินนมเสร็จเก็บรอบสองก็สิกลับแล้วมาที่นี่ หน่วยท่านสุกก็หลายหลาย เก็บรอบสอง แต่ว่ารอบสองไข่อยู่พี่น้องฝน บ่ ตกหลายแล้วบ่ตก นั่นละ ก็ไปฮอดบ้านนี่ซาแลสิ แวะซื้อสเปรย์แล้วก็เอาไว้ในรถเลยจ้ะพี่น้อง สเปรย์ฉีดกันยุงเนาะ เก็บหมากไม้นี่คุ้มคักนะพี่น้อง พี่น้องจะว่าคุ้มยังสาแหละคือ หนึ่ง ได้เงิน สอง ได้ออกกำลังกาย สามเฮ็ดให้เฮาไข่ บ่คิดฮอดบ้านหลายปานใด สี่นั่นก็คือ ได้เฮ็ดบุญเนาะพี่น้อง <laughs> เพราะเฮ็ดติ บริจาคเลือดให้ยุง โอ้ย ปวดหลังป่านดำหน้า เสาแหลกเก็บ กุ้มนี่แล้วก็สิกลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าได้เวลากลับบ้านแล้วเนาะ
เพราะเราต้องไปทำกับข้าวกับน้ำอีกพี่น้อง พี่น้อง ย่างออกจากป่า เดี๋ยวจะพา ทุกท่าน ไปลุ้นกันอยู่บ้านจ้ะพี่น้องว่ามื้อนี้สาวแหล่เก็บได้ทั้งหมดทั้งสิ้น กี่โลเนาะ โอ้ ได้เยอะทั้งใหญ่แล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันวันนี้จะได้ถึงสองสามโลบ่ ฝ่าพักไร คลิปก็ไม่ได้ถ่ายหลาย แม่ลูกอ่อนจังสิล่ะพี่น้องไปะกลับบ้านกันโอ้สาวแหล่ลืมตัวพี่น้อง ลืม บอกสุฟังว่า จักชั่วโมงสามชั่วโมงครึ่งได้อจ้ะสามชั่วโมงครึ่งเก็บแบบ หัวปีนเลย ฟ้าว สามชั่วโมงครึ่ง ว่าสิได้เงินเท่าใดเนาะพี่น้อง ย่างออกมาหอดป่าแล้วนั่งเศร้าเมื่อยกันพี่น้อง เก็บแบบโซตายเลย <laughs> เก็บแบบโซตายเลย เก็บแบบลืมหายใจเลยพี่น้องโอ้ตกดีคัก ตกดีแน่ฝน ตกตั้งแต่ขามาจนขากลับก็ยังตกเบิดมือเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ตกทั้งวันเลย ตอนนี้สาวแล้วกลับมาฮอดบ้านแล้วนะจ๊ะแล้วก็ป้อนข้าวป้อนน้ำลูกเสร็จแล้ว แล้วก็จะสั่งกิโลอะจ้ะ
ได้ สองโลจ้ะพี่น้องสองโลกว่า แต่สร้างแบบนี้สาวแหล่วัดบ่ค่อยเป็นเนาะประมาณสองโลกว่าเนี่ยจ้ะพี่น้องสองโลกว่ากะหกร้อยคนตีเป็นเงินบ้านเฮากะสองพันกว่าบาทเนาะพี่น้อง ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะเพราะว่าสิฟ้าวเฮ็ดแนวกินกินข้าวแล้วก็สิไปอาบน้ำพี่น้องของหัว